ผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงทำให้ตึกในเมืองอเลปโปประเทศซีเรียพังถล่มลงมา ยังมีตึกในประเทศตุรกีที่อยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวพังถล่มลงมาเช่นกัน วันที่ หก กุมภาพันธ์ภาคใต้ของตุรกี ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนซีเรียเกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดแปด และ เจ็ดจุดห้า สองประเทศมีจำนวนผู้เสียชีวิตรวมกว่า สี่พันสามร้อย รายแล้ว มีสิ่งก่อสร้างกว่า ห้าพัน หลังพังถล่มลงมา พื้นที่ภัยพิบัติกลายเป็นกองซากปรักหักพังขนาดใหญ่ หน่วยกู้ภัยดำเนินการค้นหาผู้รอดชีวิต ประชาชนที่ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็เศร้าเสียใจเพราะยังมีคนในครอบครัวติดค้างอยู่
İki torun gelin. Evet. İşte içeride daha çıkmadılar.
ได้ยินเสียงแต่ไม่สามารถช่วยเหลือได้นี่เป็นสถานการณ์ในพื้นที่ภัยพิบัติกำลังเผชิญอยู่ เมืองอันตาเกียบริเวณชายแดนได้รับความเสียหายมากที่สุด คนที่หลบหนีออกมาได้ยังได้ยินเสียงคนในครอบครัวร้องขอความช่วยเหลือเป็นสิ่งที่น่าเศร้ามาก
Duyduk, duyduk seslerini. Vuruyor, sesleniyor, sesleniyorlar. Bizi kurtarın diyorlar, kurtarın diyorlar.
เนื่องจากช่วงเวลาที่เกิดแผ่นดินไหวคนส่วนใหญ่นอนหลับอยู่ ศพที่พบจำนวนมากจึงอยู่ในชุดนอนห่มผ้าห่ม ผู้ประสบภัยที่รอดชีวิตต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานมากขึ้น เพราะบ้านทั้งหลังพังถล่มในชั่วข้ามคืน อากาศในพื้นที่ภัยพิบัติหนาวเย็นมาก ยังมีหิมะหนาใกล้กับอาคารที่ถล่ม ผู้ประสบภัยหลายหมื่นคนไร้ที่อยู่ จึงไปอาศัยหลบภัยในห้างสรรพสินค้าสนามกีฬาและมัสยิด ซีเรียซึ่งเดิมมีสงครามกลางเมืองรุนแรงอยู่แล้ว ยิ่งมาเจอเหตุแผ่นดินไหวก็ทำให้เกิดความแตกแยกมากขึ้น พื้นที่ภัยพิบัติรุนแรงสุดอยู่ในความควบคุมของกลุ่มกบฏ จึงทำให้ความช่วยเหลือเข้าไปถึงโดยยากลำบากมาก แผ่นดินไหวรุนแรงสองครั้งตามมาด้วย อาฟเตอร์ช็อก มากกว่า สองร้อย ครั้ง ความสั่นสะเทือนรุนแรงแผ่กระจายไปยังเมืองโดยรอบ แม้แต่เลบานอนและอิสราเอลที่อยู่ใกล้เคียงก็รับรู้ได้ หน่วยกู้ภัยกำลังแข่งกับเวลา เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ที่เกิดเหตุมีพ่อแม่หลายคนเดินออกมาจากซากปรักหักพัง พร้อมกับลูกที่เสียชีวิตและบาดเจ็บอยู่ในอ้อมแขน น่าเศร้าสลดใจอย่างยิ่ง โดยองค์การอนามัยโลกเตือนว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจเพิ่มขึ้นถึง แปด เท่า สิ่งก่อสร้างมีควันสีขาวลอยออกมาจำนวนมาก พื้นที่ภัยพิบัติเต็มไปด้วยความเสียหาย วันที่ หก กุมภาพันธ์ ตุรกีเกิดแผ่นดินไหวระดับ เจ็ด ขึ้นไปติดต่อกัน สอง ครั้ง โดยพื้นที่ดังกล่าวเมื่อตกกลางคืนอุณหภูมิจะลดลงเหลือประมาณ ศูนย์ องศา ภารกิจค้นหากู้ภัยจึงยากลำบากมากขึ้น ผู้ประสบภัยไร้ที่อยู่อาศัยต้องผิงไฟเพิ่มความอบอุ่น ไต้หวันจัดทีมกู้ภัยชุดแรกจำนวน สี่สิบ คน สุนัขค้นหา สาม ตัว และอุปกรณ์เครื่องมือกู้ภัยอีก สาม ตันเข้าไปให้ความช่วยเหลือ โดยออกเดินทางเมื่อช่วงค่ำวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เมื่อครั้งไต้หวันเกิดแผ่นดินไหว ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทีมกู้ภัยของตุรกีก็เป็นกลุ่มแรกที่เดินทางมาถึงไต้หวัน ดังนั้นครั้งนี้ตุรกีประสบภัยพิบัติไต้หวันก็ต้องให้ความช่วยเหลือ โดยชุดที่สองจำนวน เก้าสิบ คน พร้อมกับสุนัขค้นหา สอง ตัวกำลังเตรียมจะออกเดินทาง รัฐบาลไต้หวันประกาศบริจาคเงิน สองแสน ดอลลาร์สหรัฐให้ตุรกีเพื่อใช้บรรเทาภัยพิบัติและเยียวยาผู้ประสบภัย หวังฟื้นฟูพื้นที่ให้กลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็ว ตุรกีเพิ่งเกิดแผ่นดินไหวไต้หวันช่วงเช้ามืดเวลาตีสี่ยี่สิบนาทีวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ใกล้ชายฝั่งทะเลฮวาเหลียนก็เกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดหนึ่ง ตามมาตรวัดริกเตอร์เช่นกันอีหลันกับฮวาเหลียนวัดระดับแรงสั่นสะเทือนได้สูงสุดระดับ สี่ รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ สิบหก เมืองทั่วไต้หวันและยังมีอาฟเตอร์ช็อคเกินระดับ สี่ ตามมาอีก สอง ครั้ง
五点一的地震发生之后，然后有两个三点多的地震。
ศูนย์พยากรณ์แผ่นดินไหวระบุว่าครั้งนี้มีสาเหตุเกิดจากการแตกออกของรอยต่อแผ่นเปลือกโลกตอนนี้ยังไม่พบความผิดปกติใดๆแต่ก็มีความกังวลว่าแผ่นดินไหวทั่วโลกเข้าสู่ระยะก่อตัวแล้วหรือไม่จึงมีผู้เชี่ยวชาญออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลไต้หวันควรเรียกผู้เชี่ยวชาญมาหารือเพื่อกำหนดยุทธศาสตร์การป้องกันภัยพิบัติในภาคเหนือภาคกลางภาคใต้และภาคตะวันออกโดยอ้างอิงตามขนาดและความรุนแรงของแผ่นดินไหวเพื่อนำมาใช้ประเมินความเสียหายจากภัยพิบัติและสถานการณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งยังเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยข้อมูลกฎระเบียบสำหรับใช้ป้องกันภัยพิบัติในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ หลังเปิดประเทศอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวฟื้นตัวอย่างก้าวกระโดดผู้ประกอบการโรงแรมขาดแคลนบุคลากรโรงแรมแห่งหนึ่งที่เขตหนานถุนนครไถจงเปิดรับสมัครพนักงานรูมเซอร์วิสสี่อัตราเงินเดือน ห้าหมื่น เหรียญไต้หวันเพื่อแย่งชิงตัวบุคลากรในสายงานนี้โรงแรมห้าดาวอีกแห่งก็จ้างพนักงานรูมเซอร์วิสด้วยเงินเดือนบวกโบนัส สี่หมื่น เหรียญไต้หวันตลาดบุคลากรในอุตสาหกรรมโรงงานไต้หวันขาดสมดุลนักวิชาการแนะรัฐบาลควรพิจารณาเปิดรับแรงงานต่างชาติ
业者已经呼吁很多年，希望可以来开放外籍劳工，哦，提供可以来做这个观光业的，啊，等于是观光外劳。
นักวิชาการมองว่าพนักงานรูมเซอร์วิสทั่วไปได้รับเงินเดือนเท่ากับหัวหน้าฝ่ายแสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวต้องการบุคลากรอย่างเร่งด่วนแนะรัฐบาลเปิดรับแรงงานต่างชาติภาคการท่องเที่ยวและใช้ช่องทางการศึกษาการตลาดมากระตุ้นความสนใจของผู้หางานที่มีต่ออุตสาหกรรมการโรงแรมต้องใช้ทั้งสองช่องทางจึงจะสามารถปรับสมดุลอุปสงค์อุปทานของตลาดได้